สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เรามีโอกาสนะครับได้อธิษฐานเผื่อนะครับสำหรับชีวิตของเราเองเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะเปิดนมัสการนะครับ เนาะ ก็เราก็ยังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการอธิษฐานครับ และเชื่อแน่ว่าทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็จดจ่อในการอธิษฐานอย่างมากนะครับ พระคำของพระเจ้าในวันนี้ครับก็จะหนุนใจเกี่ยวกับเรื่องการอธิษฐานด้วยนะครับอยู่ในพระธรรม มัทธิวครับบทที่17ข้อที่20ถึงข้อที่21นะครับพระคำของพระเจ้ากล่าวไว้ว่า พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเพราะเหตุพวกท่านมีความเชื่อน้อยด้วยเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงเลื่อนจากที่นี่ไปที่นู่นมันก็จะเลื่อน สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งท่านทำไม่ได้จะไม่มีเลย พี่น้องครับ สิ่งที่สำคัญในช่วงเวลาของการอธิษฐานนั้นก็คือเราต้องอธิษฐานอย่างใจกล้าหาญ นะครับ ผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณครับหรือว่าคนที่เติบโตกับพระเจ้าแล้วหากเราลองดูพระสัญญานานาประการที่มีให้แก่ผู้ที่อธิษฐานวิงวอนด้วยใจกล้าหาญ เราก็จะรู้สึกว่าคำอธิษฐานของเราอาจจะมีความจืดชืดเหลือเกินนะครับหรืออาจจะเรามักจะวนเวียนอยู่กับประสบการณ์เก่าๆนะครับหรือว่าความคิดเดิมๆเราแทบไม่เคยอธิษฐานทูลขอในสิ่ง ที่ใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับเราเลยนะครับ ยิ่งเรื่องการอัศจรรย์นะครับ ยิ่งเราแทบไม่ได้พูดถึงเลย นะครับแต่ให้เราคิดใหม่ครับ เรากำลังเข้ามาเฝ้ากษัตริย์ เพราะฉะนั้นเราจงนำคำทูลขอใหญ่โตเข้ามาหาพระองค์นะครับเข้ามาหาพระองค์ด้วยพระคุณของพระองค์นะครับฤทธิเดชยิ่งใหญ่ของพระองค์ จะไม่มีสิ่งใดเลยครับเมื่อเราทูลขอแล้วจะไม่ได้ครับ เมื่อพระเจ้าให้ในเวลาอันสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เนี่ยคือหลักฐานยืนยันความจริงที่ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงยินดีที่จะตอบคำอธิษฐานของเราทุกคนเมื่อเราเข้ามาหาพระองค์ด้วยใจกล้าหาญ นะครับและการอธิษฐานของเรานะครับก็จะไม่ใช่สิ่งที่ขัดแย้งกับพระสัญญาของพระองค์นะพระเยซูก็หนุนใจสาวกของพระองค์นะครับให้อธิษฐานขออย่างเต็มกำลังนะครับเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้ากระทำไม่ได้เลยครับพระองค์ทรงกระทำได้ทุกสิ่งครับ เพราะฉะนั้นจงอธิษฐานทูลขอแม้วันนี้ท่านอาจจะไม่ได้รับในสิ่งที่ท่านทูลขออยู่แต่ให้ท่านอธิษฐานแบบปล้ำสู้นะครับโคโลสีบทที่4ข้อที่12นะครับพระคำของพระเจ้าตรัสไว้ว่า เอปาฟรัสผู้เป็นคนหนึ่งในพวกท่านและเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ฝากความคิดถึงมายังท่านเขาได้ปล้ำสู้อธิษฐานเผื่อท่านเสมอ พี่น้องเจอไหมครับนี่คือการต่อสู้ด้วยการพยายามนะครับคือการอธิษฐานครับ การอธิษฐานอย่างโอ้โหแบบปล้ำสู้เลยนะครับ คำอธิษฐานนี้สะท้อนถึงการปล้ำสู้ที่แบบโอ้โหถวายตัวถวายชีวิตในคำอธิษฐานนั้นๆนะครับคำในภาษากรีกนะครับ คำว่าปล้ำสู้นะครับในพระคัมภีร์ข้อนี้เนี่ย หมายความว่าปวดร้าวทรมานพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยใช้คำนี้บรรยายถึงคนที่ แบบปล้ำสู้นะครับหรือว่าตรากตรำพยายามจนแบบเหนื่อยล้า หรือว่า เราจะมองภาพเหมือนนักกีฬาที่แบบเค้นพลังงานจากกล้ามเนื้อนะครับหรือว่าทุกส่วนของร่างกายแบบในการแข่งขันเพื่อที่จะได้รับชัยชนะหรือว่าทหารที่กำลังโอ้โหต่อสู้อย่างฝ่าฟันนะเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดนะครับเพราะฉะนั้นการอธิษฐานเช่นนี้เนี่ยถูกเรียกว่าเป็นการอธิษฐานที่แบบเป็นกีฬาแห่งจิตวิญญาณเป็นการอธิษฐานโอ้โหถวายอุทิศแล้วก็เป็นการอธิษฐานที่แบบด้วยใจกล้าหาญแบบปล้ำสู้นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับว่า ชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ย ต้องมีความกระตือรือร้นกับพระเจ้าทุกๆวัน เราจะไม่เพียงแค่อธิษฐานเรื่อยๆหรือว่าอธิษฐาน ขอในแต่ละวันขอพระเจ้าประทานนะของในแต่ละวันประจำชีวิตมันไม่ใช่เพียงแค่นั้นที่ว่าเราขอการเลี้ยงดูจากพระเจ้าหรือว่าการที่ เราขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราแค่นั้นมันไม่ใช่แค่นั้นครับแต่เราต้องขอให้เราที่จะเติบโตกับพระเจ้ามีประสบการณ์กับพระเจ้าเห็นฤทธิเดชของพระเจ้าในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับให้เรากล้านะกล้าที่จะรับใช้กล้าที่จะทูลขอเผื่อคนอื่นให้พระเจ้ารักษาคนนั้นให้หายนะครับกล้าที่จะอธิษฐานอย่างนักปล้ำสู้นะครับวันนี้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าผู้ทรงอยู่ยิ่งสูงสุด ช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลายเองที่จะเป็นนักอธิษฐานด้วยใจกล้าหาญ ปล้ำสู้ เพื่อที่จะเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าเหมือนอย่างเอปาฟรัสที่เขาได้ถวายชีวิตของเขาในการปล้ำสู้อธิษฐานเพื่อคนอื่นข้าพระองค์ทั้งหลายยังมีคุณพ่อคุณแม่ยังมีสามีภรรยาที่เรายังคงต้องอธิษฐานเพื่อเขาในการที่เขาจะมีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้ายังต้องอธิษฐานเผื่อหลายคนที่ยังต้องกลับใจใหม่วันนี้เราขอการทรงนำและขอพระองค์ที่ทรงช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลายให้เป็นนักอธิษฐานอย่างใจกล้าหาญและเป็นนักอธิษฐานอย่างปล้ำสู้ด้วยพระองค์เจ้าค่ะโปรดช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลายจึงอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับ